สวัสดีค่ะครูกุ้งนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราก็จะมาเจอกันอีกเรื่องหนึ่งนั่นก็คือเรื่องของเซตที่มี 3 เซตนั่นเองนะคะ ถ้าเรามี 3 เซตนะคะ เวลามันตัดกันเนี่ยมันก็จะเกิดเป็นพื้นที่นะคะทั้งหมด 7 ส่วนด้วยกันนะคะ 7 ส่วนนี้ครูกุ้งเทสีให้แตกต่างดังนี้นะคะใช้คล้ายๆกับช่อง7สีเลยปะ มันก็จะมี7สีที่แตกต่างกันนั่นหมายความว่ามันคือพื้นที่ที่แตกต่างกันทั้งหมด7พื้นที่ด้วยกันนะคะ ทีนี้พื้นที่ในที่เกิดขึ้นเหล่านี้มันเรียกว่าอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ
Run.
ตัวแรกนะคะเป็นพื้นที่ที่เป็นเซตนะคะเซต B ครูยกตัวอย่างเซต B นะคะซึ่งมันใช้ได้กับเซต A แล้วก็เซต C ด้วยนะคะเซต B เนี่ยก็จะมีพื้นที่นะคะทั้งหมดเนี่ยก็คือ4พื้นที่ด้วยกันนั่นก็คือพื้นที่บริเวณสีเหลืองสีชมพูสีฟ้าแล้วก็สีแดงนะคะถ้าเรากล่าวถึงเซต B เราจะพูดถึงแค่สีเหลืองอย่างเดียวไม่ได้นะคะเช่นเดียวกันกับเซต A เซต A เนี่ยนะคะก็จะมีพื้นที่ทั้งหมด4พื้นที่ด้วยกันนั่นก็คือพื้นที่นี้นะคะพื้นที่ที่1 2นะคะ3แล้วก็4โอเคนะคะ นอกจากพื้นที่ของเซตเดี่ยวแล้วทีนี้เราไปดูพื้นที่ที่เขาintersect กันนะคะ intersect กันเวลามันมี3เซตใช่ไหมแล้วก็เราก็กล่าวถึงว่าเป็นเซต A sec B A sec B แน่นอนว่าเราจะมองแค่ ตรงนี้ไม่ได้นะคะคำว่า A sec B นั้นรวมถึงตรงนี้ด้วย เพราะฉะนั้นต่อให้มันจะมีการตัดกันหรือถูกแบ่งออกเป็นกี่พื้นที่ก็แล้วแต่นะคะอย่าลืม concept เดิมของมันว่า A sec B ก็คือตัวที่เหมือนกันระหว่าง A กับ B นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะเป็นตรงนี้แน่นอนว่าสีม่วงนะคะก็คือพื้นที่ของ B sec C นั่นเองถูกไหมคะและเช่นเดียวกันนะคะ A sec C ก็คือเวลามองเนี่ยให้มองทั้งหมดตรงนี้เลยให้มองเป็นรูปวงรีเลยนะคะเนี่ย เกือบจะเป็นวงรีแหละแต่มันเป็นรีๆอย่างเงี้ย โอเคนะ เนี่ยตรงเนี้ยคือพื้นที่ของ A sec C เพราะฉะนั้นเวลามองนะคะมองให้ครบนะคะอย่ามองแค่พื้นที่เดียวนะคะ ต่อไปนะคะตรงนี้บริเวณนี้นะคะเราจะใช้บ่อยมากนั่นก็คือบริเวณที่มันเป็นการซ้อนทับกันของทั้งหมด3เซตนะคะเป็นถ้าสมมุติว่าเรามองเป็น layer เป็นชั้นชั้นชั้นมันจะมีทั้งหมด3ชั้นด้วยกันนะคะและชั้นบริเวณที่ซ้อนทับกันทั้งหมดทั้ง3ชั้นนั่นก็คือสีส้มตรงนี้นะคะซึ่งเราเรียกว่า A sec B sec C นั่นเองนะคะ และแน่นอนนะคะ พื้นที่ต่อไปนั่นก็คือพื้นที่บริเวณที่เป็นสีเหลืองตรงนี้สีเหลืองตรงนี้แน่นอนว่าเราจะเรียกมันว่าพื้นที่ A เพียว A เพียวก็คือเป็น A อย่างเดียวที่ไม่ยุ่งเกี่ยวกับใครเลยนะคะ หรือถ้าสมมติว่าเราเขียนเราก็จะเขียนได้ว่าเป็น A ลบ B ลบ C นั่นเอง นั่นก็คือเซต A ที่ไม่เอาเซต B แล้วก็ไม่เอาเซต C ด้วยนะคะ เช่นเดียวกันกับตรงนี้นะคะ บริเวณพื้นที่สีชมพูมันก็คือเซต B นะคะ ที่ไม่เอา A แล้วก็ไม่เอา C ด้วยนะคะ รวมถึงสีฟ้าแน่นอนว่าสีฟ้ามันก็คือบริเวณ C เพียว C เพียว C อย่างเดียวไม่เกี่ยวกับอะไรเลยนะคะ ก็จะเป็น C ที่ไม่เอา A ไม่เอา B นั่นก็คือเป็น C ลบ A ลบ B นั่นเองนะจ๊ะ ทีนี้พื้นที่นะคะทั้งหมดที่เมื่อกี้ที่เราพูดไปว่าเวลามันตัดกันใช่ไหมมันก็จะเกิดเป็น 7 พื้นที่ด้วยกันนะคะ 7 พื้นที่นี้ ใส่ไปด้วยสีทั้งหมด 7 สีนะคะ เราเริ่มกันที่สีเหลืองกันก่อนเลยนะคะ สีเหลือง ให้ดูสีเหลืองนะคะ สีเหลืองคืออันนี้นะคะ แน่นอนว่าบริเวณนี้อยู่ใจกลางข้างในสุดมันคือ A sec B sec C นั่นเองนะคะ ต่อไปสีน้ำตาล สีน้ำตาลคืออยู่บริเวณนี้นะคะ สีน้ำตาลเนี่ยก็คือเป็นพื้นที่ของบริเวณ A sec C นะ แต่ถ้าพูดถึง A sec C จริงๆแล้วเนี่ยมันต้องรวมสีเหลืองด้วยถูกไหมคะ นั่นหมายความว่ามันไม่ใช่ A sec C แน่ๆ แต่มันคือ A sec C ที่ไม่เอาบริเวณนี้ นั่นก็คือ A sec C ไม่เอา B นั่นเองนะคะ ก็เลยกลายเป็น A sec C ลบ B นะคะ ต่อไปสีม่วง สีม่วงก็แน่นอนนะคะ ลักษณะคล้ายๆกับสีน้ำตาลเมื่อกี้นี้นะคะ <laughs> ซึ่งมันก็คือ B sec กับ C ใช่ไหม B sec กับ C แต่ไม่เอาอะไรคะ ไม่เอาอะไรคะ ไม่เอา A จ้า ไม่เอา A นะคะ สีชมพูก็เช่นเดียวกัน มันคือพื้นที่ที่เป็นบริเวณเซกกันของ A กับ B A กับ B แต่ไม่เอาสีเหลืองก็คือสีเหลืองเนี่ยมันอยู่ในวงกลมเลยคะ ในวงกลม C เพราะฉะนั้น A sec B ไม่เอา C นั่นเองนะคะ A sec B ลบ C นะคะ พื้นที่สีเขียว สีเขียวเนี่ยเรียกว่า A เพียว เมื่อกี้ A เพียวเราพูดไปแล้วนะคะว่า A เพียวก็คือ A ที่ไม่เอา B ไม่เอา C นั่นเองก็เป็น A ลบ B ลบ C นะคะ สีส้มก็คือ B เพียว B เพียวคือ B ไม่เอา A ไม่เอา C นะคะ และสีฟ้าก็คือเป็นพื้นที่ C เพียว C เพียวก็คือ C ลบ A ลบ B นั่นเอง พอได้ไหม เอ้ย ไม่ยากนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราดูบ่อยๆ เรา ทำแบบฝึกหัดที่ครูให้ทำบ่อยๆนะคะ ยังไงยังไงก็ทำได้นะ ไปต่อกันนะคะ ในกรณีที่เป็นการเขียนเซต3เซตดูบ้างนะคะ ตรงนี้นะคะ ตัวอย่างบอกว่ากำหนดให้ universe นะคะ เท่ากับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 10 นะคะ ตรงนี้ นี่คือ universe นะ มีทั้งหมด 10 ตัวนั่นเองนะคะ แล้วก็กำหนดเซต A มาให้ เซต B ด้วย C มาด้วยแล้วถามว่าข้อ 1 นะคะ A sec C ได้อะไร ข้อ 2 และข้อ 3 อย่างแรกเลยนะคะ ที่เราควรจะทำก็คือเป็นการวาดรูปนั่นเองนะคะ วาดรูปก็มีเซต3เซตใช่ไหม เซต3เซตก็วาดกรอบสี่เหลี่ยม universe ขึ้นมาก่อนแล้วก็ใส่เซต3เซตให้เรียบร้อยนะคะ ในกรอบสี่เหลี่ยมนี้นะคะ จะต้องมีเลขทั้งหมด 10 ตัวนั่นก็คือเลข 1 ถึงเลข 10 นั่นเองนะคะ เพราะว่า universe กำหนดมาฉันจะศึกษาแค่นี้นะคะ ไม่มีเลข 15 ในนี้แน่ๆนะคะ อ่ะ เริ่มเขียนยังไงล่ะ เวลาเริ่มเขียนนะคะ มี A มี B มี C ก็ไม่รู้จะเขียนยังไง ใช่ไหม วิธีการเขียนที่ง่ายและเร็วที่สุดนะคะ นั่นก็คือเขียนจากในสุดออกสู่ข้างนอก ในสุดแน่นอนคือพื้นที่นี้นะคะ พื้นที่บริเวณนี้ พื้นที่บริเวณนี้นะคะนี่ พื้นที่นี้เวลาเขียนนะคะ ให้เขียนไล่จากในออกสู่ข้างนอก เพราะฉะนั้นอันนี้คือ A sec B sec C นั่นก็คือตัวที่เหมือนกันทั้ง 3 เซต ก็คือ A B C ที่เหมือนกันมีเลขอะไรบ้างเราก็ไปดู มีเลขอะไรคะ เลข 2 เลข 2 ที่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นนะคะ ตรงกลางตรงนี้เราใส่เลข 2 ลงไปนะคะ เสร็จปุ๊บไปดูตรงนี้แล้วกันนะคะ ตรงนี้ A sec กับ B A sec กับ B นะคะ ขอใช้สีที่แตกต่าง สีดำ สีดำแล้วกัน อันนี้คือ A sec B ใช่ไหม เนี่ย A sec B A sec B นะคะ ตรงนี้ก็คือ A sec B sec C เพราะฉะนั้นตรงนี้ A sec B ก็คือ A ที่เหมือนกับ B A ที่เหมือนกับ B ก็มีเลขอะไรบ้าง 2 กับ 4 เอ้ย ไม่ใช่ 2 ตัวเดียว มีแค่ 2 ตัวเดียว เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็จะไม่มีเลขที่จะใส่ไปนะคะ ไม่มีเลข ต่อไปนะคะ ลองมาดูตรงนี้บ้างนะคะ B กับ A กับ C A กับ C นะคะ นอกจากมีเลข 2 ที่เหมือนกันแล้วยังมีเลขอะไร เลข 3 ที่เหมือนกันอีกนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ใส่เลข 3 เข้าไปนะคะ บริเวณนี้ก็คือ B กับ C นะคะ B กับ C นอกจากเลข 2 แล้วมีเลขอะไรที่เหมือนกันอีก เลขอะไรคะ เลข 4เลข 4นะคะ ได้เลข 4 ที่เหมือนกันใส่เลข 4 เข้าไปนะคะ เสร็จปุ๊บทีนี้ตรงนี้นะคะ ดูบริเวณนี้ก็คือ A เพียวใช่ไหม คือ A อย่างเดียวที่ไม่เกี่ยวกับอะไรเลย ตอนนี้มี 2 กับ 3 ใส่ไปแล้ว เหลือเลขอะไรคะ 5 กับ 7 เพราะฉะนั้นเราก็ใส่ 5 กับ 7 ไปนะคะ ตรงไหนก็ได้บริเวณนี้นะจ๊ะ แล้วก็ต่อไปเซต B เซต B เหลือเลขอีก 3 ตัวนะคะ 6 8 และ 10 เพราะฉะนั้นเราก็ใส่ตรงไหนก็ได้ อ้าว เลข 9 มาก่อนนะคะ นี่ก็คือเซต C นะคะ เซต C เหลือเลข 9 เลขเดียว เพราะฉะนั้น C ก็ใส่ 9 ลงไปแล้วต่อด้วย B 6 8 และ 10 หมดหรือยัง หมดหรือยัง ในนี้ขาดเลขอะไรไปคะ เลข 1 ถูกไหมคะ เลข 1 ไม่ได้อยู่ในวงกลม เพราะฉะนั้นเลข 1 ต้องอยู่ตรงไหน อยู่ข้างนอก ตรงไหนก็ได้นะคะ อยู่ได้หมดนะคะ ทีนี้เราก็มาตอบคำถามกันนะคะ A sec กับ C A sec กับ C ก็คือ A ที่เหมือนกับ C A ที่เหมือนกับ C ก็ตอบเลย 2 ตัวเลข 2 กับเลข 3 นะคะ ต่อไป A sec B sec C A sec B sec C ก็คือบริเวณที่มันเหมือนกันทั้ง 3 ตัวก็ตอบเลขอะไรคะ เลข 2 นั่นเองนะคะ แล้วก็ C sec กับ B C sec กับ B นะคะ C sec กับ B ก็มีเลข 2 ตัวใช่ไหม ก็คือ 2 กับอะไรคะ 2 กับ 4 นั่นเองนะคะ หรือถ้าใครเนี่ยแบบเทพแล้วนะคะ ไม่อยากวาดรูปนักเรียนก็สามารถจะทำได้อย่างที่ครูเคยพูดไปแล้วนะคะว่าถ้าสมมุติว่านักเรียนทำคล่องๆแล้วเนี่ย นักเรียนไม่จำเป็นต้องวาดรูปก็ได้ นักเรียนสามารถตอบได้เลย อย่างเช่นข้อ1เนี่ย ถามว่า A sec C ได้อะไร เราก็ดูเซต A กับเซต C นะคะ ว่ามีเลขอะไรที่เหมือนกันบ้าง ก็คือมีเลข 2 กับเลข 3 ถูกไหมคะ เราก็ตอบ 2 กับ 3 A sec B sec C นั่นก็คือเลขอะไรที่เหมือนกันทั้ง 3 เซต เราก็ดูทั้ง 3 เซตเลยค่ะ ว่ามีเลขอะไรที่เหมือนกัน ก็คือมีเลขอะไรคะ มีเลข 2 ที่เหมือนกัน เราก็เลยตอบ 2 B sec C ก็ดูว่า B กับ C มีอะไรที่เหมือนกันนะคะ แค่นั้นเอง เราก็จะได้คำตอบออกมาเรียบร้อยแล้ว ไม่ยาก ใช่ไหม ฝึกทำเยอะๆนะคะ ถึงจะทำได้ ต่อไปอันนี้นะคะ ในกรณีที่เป็นโจทย์นะคะ เป็นตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ ที่โจทย์เขาให้รูปมาแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วให้เราตอบว่าสิ่งที่โจทย์ต้องการต่อไปนี้เนี่ย มันมีเลขอะไรบ้างนะคะ ก็ไม่ได้ยากอะไรเลยนะ เริ่มกันที่ตัวแรก ตัวแรกบอกว่าเซต A เซต A เท่ากับอะไรบ้าง เซต A นี่แค่ 3 กับ 7 ป่ะคะ ใช่ไหม ตอบ 3 กับ 7 2 ตัวใช่ไหม ไม่ใช่นะคะ เซต A คือเขาถามว่าวงกลม A ทั้งวงเนี่ยคือวงนี้นะคะ คือวงนี้ทั้งวงนะ A อ่ะ เพราะฉะนั้นมันก็จะตอบว่า 0 3 4 และ 7 มีทั้งหมด 4 ตัวนะคะ ใครอย่าเผลอตอบมา 3 กับ 7 นะ ผิดนะคะ ต่อไป A ลบ B A ลบ B ก็คือ A ไม่เอา B ถูกไหมคะ A ไม่เอา B ก็คือไปมองที่เซต A ค่ะ มองที่เซต A แล้วนะ แล้วตัดเลขอะไรที่เกี่ยวกับ B ทิ้งไป ก็คือตัดเลข 0 กับเลข 4 ทิ้งไป เพราะฉะนั้น A ก็จะเหลือแค่บริเวณนี้ใช่ไหมคะ ที่เป็นคำตอบ นั่นก็คือตอบเป็นเลข 3 กับเลข 7 นั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่ 3 นะคะ ข้อที่ 3 บอกว่า B sec A sec C B sec A sec C ก็คือเลขที่เหมือนกันทั้งเซต B A แล้วก็ C นะคะ ซึ่งมันความหมายของมันก็คือ A sec B sec C นั่นเอง ถูกไหมคะ เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ที่เหมือนกัน 3 ตัวก็คือเลขอะไรคะ เลข 4 นั่นเอง ง่ายๆนะคะ ต่อไปข้อที่ 4 ข้อที่ 4 A sec กับ C แล้วลบ B ทิ้งไป อันนี้ไม่ได้ยากเลยนะคะ ไปดูกัน ไปดู A sec C ก่อน A sec C เนี่ยคือบริเวณนี้ ถูกไหมคะ บริเวณนี้ แต่ว่า A sec C เสร็จปุ๊บ ไม่เอา B ไม่เอา B ก็คือตัดอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ในวงกลม B เนี่ยทิ้งไป เพราะฉะนั้นเราก็ตัดเลข 4 ทิ้งไป เหลืออะไรไหม ไม่เหลืออะไรเลยนะคะ มีเหลืออะไรเลย มีเหลืออะไรให้เราตอบเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบมันก็เลยกลายเป็นเซตว่างนั่นเองนะคะ เซตว่าง ต่อไปข้อที่ 5 ข้อที่ 5 เป็น A com union กับ B com union กับ C com ตรงนี้นะคะ เป็นคอมมองยากมากเลย เพราะฉะนั้นวิธีการหนึ่งที่ช่วยเราได้ก็คือเป็นการดึง complement ออก ดึง complement ออกเสร็จปุ๊บนะคะ เครื่องหมาย union ตัวนี้นะคะ จะเปลี่ยนเป็น complement ทันทีนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะกลายเป็น A sec กับ B sec กับ C ทั้งหมด complement นั่นหมายความว่า ฉันเอาทุกตัวที่ไม่ใช่ A sec B sec C A sec B sec C คือเลขอะไรคะ เลข 4 A sec B sec C คือเลข 4 เพราะฉะนั้น A sec B sec C com มันก็คือทุกตัวในนี้ ยกเว้นเลข 4 นั่นเองนะคะ ทุกตัวยกเว้นเลข 4 นักเรียนก็สามารถตอบไป เขียนไปทุกตัวในนี้ แล้วก็ไม่เอาเลข 4 แต่ว่าครูขี้เกียจเขียน ครูก็เขียนเป็น universe ลบเซต4 นั่นเองนะคะ ลบเซตของเลข 4 นั่นเอง ต่อไป ข้อ 6 นะคะ เป็นเซต C C ที่ไม่เอา A union B ก็คือไม่เอา A แล้วก็ไม่เอา B ด้วย ก็คือไม่เอาสองวงนี้เลยอะพื้นที่ที่ได้ก็จะเป็นพื้นที่นี้ใช่ไหม ก็คือเซต C ที่ไม่เอาเลขที่มันเกี่ยวข้องกับ B กับ C เอ้ย เซต C ที่ไม่เอาตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับ A กับ B นั่นก็คือเลข 4 กับเลข 8 เนี่ยเราไม่เอา เพราะฉะนั้นเซต C ก็จะเหลือแค่เลขอะไรคะ เลข 1 ให้เรานั่นเองนะจ๊ะ ต่อไปข้อที่ 7 B com ลบ A sec กับ C B com ได้เลขอะไรบ้าง B com B com ถ้าใครดูแล้วงงเรียนสามารถเขียนได้นะคะ B com เนี่ยก็คือมีเลขทุกตัวเลยที่ไม่ใช่อยู่ใน B นะคะ เลข 0 เลข 6 เนี่ยไม่ได้ ก็จะมีเลขอะไร เลข 1 เลข 2 เลข 3 เลข 5 เลข 7 แล้วก็เลข 9 ใช่ไหม 1 2 3 5 7 9 แล้วก็ไม่เอา A sec C ไม่เอา sec C ไม่เอา A sec C เราก็ไปดู A sec C ก่อน A sec C A sec C ได้เลขอะไรอะเลขอะไรคะ A sec กับ C ก็มีเลขเดียวก็คือเลขอะไรคะ เลข 4 เพราะฉะนั้นก็คือเป็นเซตนี้ที่ไม่เอาเลข 4 ซึ่งเลข 4 มีไหมก็ไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบก็จะกลายเป็นเซตนี้ไปเลย แตนแตน ง่ายๆนะจ๊ะ ไปต่อข้อ 8 A union B A union B ก็คือทั้งสองวงนี้นะ ทั้ง A ทั้งอะไรเลย ทั้ง A ทั้ง B รวมกันนะคะ นี่ตรงนี้นะคะ เสร็จปุ๊บบอกว่าไม่เอา C เพราะฉะนั้นตัดเลขที่เกี่ยวกับ C ทิ้งไปนะคะ ตัดเลข 4 กับเลข 8 ทิ้งไป เพราะฉะนั้นคำตอบก็จะมีทั้งหมด 4 ตัวนะคะ 4 ตัวนี้ก็คือ 0 3 6 และ 7 0 3 6 แล้วก็ 7 เป็นไง ไม่ยากนะคะ